ถามถึงพี่นุ๊กบ้างเมื่อวานนี้มีการไปไลฟ์ที่บ้าน
ค่ะ ใช่พี่นุ๊กเขาก็แบบโทรจิกสุดพลังเพราะว่าเราก็มันมีงานอีกที่หนึ่งแต่เราก็เข้าใจแบบว่าพี่โก้แบบไปเป็นเพื่อนหน่อยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ อือๆๆๆๆ
แล้วก็เออไป
อืมๆ
คือเคยเห็นคนเช่าคนเก่า
เออๆๆอา
ที่ทำบ้านพังระดับหนึ่งก็หลายลิกเตอร์อยู่
อา
ตอนนั้นก็ถือว่าโอ้โหก็แย่เขาก็แบบต้องตามหาคนมาจ่ายเงินแต่เขาบอกพี่โก้รอบเนี้ย
อือๆๆๆ
คือแบบ พินาศเลยอะ
พินาศใช้คำว่าพินาศ
<chuckles> เราเข้าไปในบ้านอะ คือเราอะ
เออ
ตกใจ
เออ
คือแบบจาก ไม่เรียกว่าบ้าน
อืม
คฤหาสน์
คฤหาสน์
เพราะอย่างพี่นุ้ต้องเป็นคฤหาสน์ประมาณ 1 ไร่เต็มเนี่ยนะ
อืม อืม
บ้านหลังใหญ่มากแล้วก็มีรอบขอบชิดมีแบบโซนออฟฟิศมีแบบบ้านพนักงาน
อือๆๆ
มันเละทุกจุดเลยนะ
เละทุกจุด
ไม่ได้เลือกเละด้วยไม่ได้เละเป็นโซนว่าเละห้องนี้เละ
<laughs>
เละทุกจุดตั้งแต่พื้นยันแบบ
ค่ะ เออ
รอบบ้านแล้วก็บอกพี่นุ๊กถ้าไม่ไหวร้องไห้เลยนะ
<chuckles>
ไม่ต้องเก็บ
เออ
เพราะเราไปจะไปเครียด
ค่ะ
ร้องไห้พี่นุ๊กจนแบบว่าแค่ฉันขาอ่อนแล้วเออฉันเข้าใจ
เออ
แต่อย่างไรก็ดีอ่ะ คือ มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เราต้องมีพลังงานบวก
อือๆๆๆๆ
แต่อย่างไรก็ดีเราก็เข้าใจแบบโอ้โห บ้านเราเนาะถ้ามันทำเจ๊งสักห้องเดียวยังพอ
อืมๆ อืม
คือซ่อมเนี่ย มันต้องทั้งหลังอ่ะ
อืม
ทาสีก็ต้องทั้งหลัง
ไม้ด้วย
ทุกสิ่งคือ สร้างใหม่ง่ายกว่า
อืม
พื้นเพลินพังหมดเลยก็ไม่เข้าใจว่า3 เดือนอันมีประสิทธิภาพของเขาเนี่ย
เออ
ยิ่งกว่าจอมปลวกอีกอะ จอมปลวกยังแบบว่า
<laughs>
มีเวลาให้เรามาแบบปัดกวาดเหลือซากเล็กน้อย
เออๆๆ
อันนี้แบบ พินาศเลย
อืมตอนที่เราเห็นพูดเหมือนกันหลายครั้งเหมือนกันว่านุกต่อไปไม่ต้องปล่อยให้เช่าแล้ว
เออก็บอกนุ๊กอย่าไปให้เขาเช่าเลยเพราะว่าบางทีแบบเขาอะไม่รักบ้านเราอย่างที่เรารักน่ะ
อืม
เราก็จะเสียใจ
อืม
และบ้านเราไม่ใช่แบบว่าหลังละแบบ ถูกๆ
ค่ะ
เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่
อืม
ก็อาจจะแนะนำว่า เก็บเป็นแบบให้กองละครมาถ่ายดีไหมเช่าแต่ละครเป็นจ็อบๆไปเราจะได้มีเวลามาสอดส่องดูแลบ้านตัวเองด้วย
อืม อืม อืมๆ
เพราะบางทีเช่าไปแล้วเนี่ยคนเช่าเขาถือว่าเขาถือสัญญาเราไม่มีสิทธิ์บุกรุกเข้าไป
อืม อืม
เราก็ไม่รู้เขาทำอะไร และที่สำคัญก็
อืม
เออ เราก็ บอกเขาบอกว่า ป้องกันด้วยเพราะว่ามันแบบหลายรอบแล้วอะ
อืม อืม
มันเหนื่อยนะ
แต่ครั้งนี้ผู้เช่าถือว่ามีพฤติกรรมที่ เป็นภัยด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่รู้นะฮะต้องถามที่สน.วังทองหลาง <chuckles> เพราะว่าก็แน่นอยู่แต่อย่างไรก็ดีก็
<laughs> เออ
เออ เป็นกำลังใจให้นุกละกัน
อืม
ว่า ทุกปีเขาจะมี
เจออะไรใหม่ๆ
เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
เรื่องราว
แล้วแต่ละเรื่องของนุกเนี่ย
อืม
คือเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา
อืม
ก็มันก็เหมือนดวงคนนะมีขึ้นมีลงแต่ของคุณนุกอาจจะแบบเป็นคนที่ขึ้นสุด
อืม คือสุด
แล้วก็ลงสุด
ลงสุดไปเลย
และลักษณะเป็นการเหวี่ยงวงสวิงแบบฟุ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 บนะครับอันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้นุกนะครับ
อา
นี่นุกก็โทรมาบอกว่า เดี๋ยวจะมาหา เอาเป็นว่า เดี๋ยว ค่อยว่ากัน
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ